ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เล่นใหญ่จัดเต็มไม่ทำให้แฟนกีฬาการต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศต้องผิดหวัง โดยจอมงูทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน งัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาประชันบนสังเวียน เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ณ สนามมวยลุมพินีรามอินทรา คู่เอกของรายการ อิเรียส เอนนาฮาชิ ผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท ตัวแทนเนเธอร์แลนด์โมร็อกโก ปะทะเดือด นาบิลอานาน แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท สัญชาติแอลจีเรียไทย ที่ข้ามสายมาบู๊ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกใน ONE เสียงระฆังเริ่มยกแรกดังขึ้น ไม่กี่อึดใจ นาบิลได้จังหวะทิ่มหมัดขวาตรงส่งอีเรียส ก้นจำเบ้าเรียกนับแปดตุนไว้ได้ก่อน อย่างไรก็ตาม ในยกสุดท้ายกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อนาบิลพลาดเตะกล่องดวงใจของอีเลียส จุกลุกขึ้นไม่ไหว ทีมแพทย์ประเมินอาการ ปรากฏว่าอีเลียสไม่สามารถแข่งต่อได้ ไฟต์นี้จึงจบลงด้วยการไม่มีผลการแข่งขัน คู่รองของรายการ ชาโดสิงห์มาวิน ผู้ท้าชิงอันดับสามของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท สลับสายมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก เจอกับทางด้านหลิวเหมิงหยาง คู่ชกจากจีน โดยชาโดและหลิวเหมิงหยาง เดินหน้าแลกอาวุธกันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งยกที่สอง ชาโดพลาดโดนหมัดหลิวเหมิงหยาง เสียนับแปดไปก่อน แม้ชาโดจะลุยเอาคืน แต่ไม่เป็นผล สุดท้ายนักชกชาวจีนเข้าป้ายชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์ ด้านเสกสรรอขวัญเมือง จอมเก๋าจากนครศรีธรรมราช ท้าวัดความอึดถึกทน เสือแบล็คทอพาน สี่สิบเก้า มวยกะเหรี่ยงสู้ไม่ถอยจากเพชรบุรี ในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ โดยเสือแบล็คอาศัยพลังสดเดินบทใส่เสกสรรไม่มีหยุด ก่อนได้จังหวะกดหมัดซ้ายเรียกนับแปดในช่วงปลายยก แม้เสกสรรจะลุยแหลกในช่วงที่เหลือเพื่อตีตื้น แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ถนัด จนครบสามยกเป็นเสือแบล็คคว้าชัยด้วยคะแนนเอกฉันท์ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ สามเอ ไก่ย่างห้าดาว นักสู้ระดับตำนานจากบุรีรัมย์เช็คความสดของทางด้านตุยลินทัศน์ จอมแก่งฟอร์มแรงจากเมียนมา ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท โดย สามเอ เดินสาดแข้งซ้ายได้อย่างหนักหน่วง แต่ตุยลินทัศน์ยังรับมือได้ดี และสบช่องซัดหมัดเหวี่ยงกับหลังใส่ทางด้าน สามเอ ได้นับไปก่อนในยกที่สอง จากนั้น สามเอ เร่งเครื่องเต็มกำลัง ส่งหมัดซ้ายใส่หน้าเรียกนับคืนจากตุยลินทัศน์ได้สำเร็จในยกสุดท้าย ก่อนครบสามยก สามเอ เข้าเส้นชัยด้วยคะแนนเอกฉันท์ขณะที่ปตท.อภิชาติฟาร์มสวมหัวใจสิงห์ย้ำชัยคู่ปรับเก่าจากอิตาลีอาเรซิโอมาลาเทสตาในศึกภาคสองด้วยการชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ด้านแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินฝ่าทุกแรงกดดันปล่อยหมัดสุดคมเรียกสองนับชนะคะแนนเอกฉันท์อารีโคยุนชูส่วนยูนิสอานานไล่ทุบชนะคะแนนเอกฉันท์ฮุนฮวางฟีคู่ชกดีกีโรดทูวันเวียดนามและสุดท้ายไฟ rematch ระหว่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะกับป้อมเพชรพานทองยิมดุเดือดไม่แพ้ภาคแรกแต่ครั้งนี้ป้อมเพชรเอาชนะไปได้ด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ร้างตาได้สำเร็จ ตลอดการต่อสู้สุดมันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีนักสู้สองรายซึ่งได้แก่จูราอิอิชิอิและแอนต้าคาเซมโชว์ฝีมือถูกใจบิ๊กบอสชาตรีศิษย์เจ้าธงเก็บโบนัสอัดฉีดคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทแบบไม่รวมค่าตัวรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคู่เอกของรายการอีเลียสเอ็นนาฮาชิและนาบินอานานจบแบบไม่มีผลการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์คู่รองของรายการหลิวเหมิงหยางชนะคะแนนเอกฉันท์ชาโดสิงห์มาวินคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์แอนตาคาเซมชนะ ที เค โอ เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เสือแบ็คทอพานสี่สิบเก้าชนะคะแนนเอกฉันท์เสกสรรอขวัญเมืองมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ปตท.อภิชาติฟาร์มชนะคะแนนไม่เอกฉันท์อาเรซิโอมาราเทสตามวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ป้อมเพชรพานทองยิมชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะมวยไทยรุ่นไฟเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ สามเอไก่ย่างห้าดาวชนะคะแนนเอกฉันท์ตุยลินทัศน์มวยไทยรุ่นสตอเวทหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินชนะคะแนนเอกฉันท์อาลีโคยูชูคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ยูนิสอานานชนะคะแนนเอกฉันท์ฮุนฮวางฟีมวยไทยรุ่นสตอเวทหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ลุยโบเทโฮชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จางเปยเหมียนคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตอเวทหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์อดัมสอเดชพันธ์ชนะคะแนนเอกฉันท์โทมะคุโรดะคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์และจูราอิอิชิอิชนะ ที เค โอ เอนโซการิสมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์